สวัสดีค่ะที่ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ วันนี้เช้าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ถูกมีโชคมีลาภนะคะ ก็คงจะเที่ยวงานลอยกระทงกันสนุกสนานเนาะ บางคนก็สนุกสนาน บางคนก็ไม่ค่อยสนุก ไม่ค่อยสนาน นะคะ มันก็มีคละเคล้ากันไปค่ะ มีทั้งความทุกข์ มีทั้งความสุข มีทั้งคนโชคดี มีทั้งคนโชคไม่ดี อ่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันอะไรก็จะวันสำคัญวันไหนก็แล้วแต่ก็สามารถเกิดได้ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดี วันไม่วันไม่ สำคัญก็เกิดได้ทั้งเรื่องดีและไม่ดีมันมันของคู่กันค่ะ ดำคู่ขาวจนคู่รวยสวยคู่ขี้เหร่ นะคะ มันคือท่านสร้างมา พร้อมอยู่แล้ว <laughs> มันมีคละเคล้ากันไปไม่อย่างนั้นก็คงไม่ใช่คำว่าคน เนาะ เพิ่นก็ตั้งชื่อให้มาถือคักเด้เนาะเกิดเป็นคน เกิดเป็นคนเพิ่นว่า ผู้จังนั้นก็เกิดได้เกิดเป็นคนมันดีแล้วนั่น อันนั้นก็คือถ้าเกิดเป็นคนน่ะมันดีแล้ว แต่ว่าเกิดมาแล้วคนน่ะ คนดีหรือเปล่า <laughs> เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ปู่ย่าสวนธรรมไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะคะงวดที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คืองวดเมื่อวานนี้ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะคะ ทุกท่านก็คงจะเห็นกันแล้วเนาะปู่ย่าสวนธรรมมาที่ ศูนย์แปดสาม และ เจ็ดห้า นะคะ ศูนย์แปด ศูนย์สาม แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด ก็คือเข้าตัวกลับ เลขออกล่าง สามแปด แต่ท่านให้ แปดสาม ก็คือเข้านะคะ แต่มันเข้าตัวกลับ ตัวกลับก็คือตัว สามแปด นั่นแหละค่ะ นี่คือเลขปู่ย่าสวนธรรมนะคะ แล้วก็มาตามกันต่อนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะคะ อันนี้ก็ให้ท่านดูก่อนนะคะว่า ปู่ไหนเข้าบ้าง ย่าไหนเข้าบ้าง นะคะ อาม่าเข้าที่สามแปดเอ้ยถือว่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเข้าแล้วเนาะ มาค่ะ ปู่ ปู่ย่าสวนธรรมอีกก็คือปู่เจ๊กค่ะ ปู่เจ๊กเพิ่นก็ให้แปดสามอีกแล้วพี่น้อง เข้าตัวกลับอีกนะคะ ปู่เจ๊กเข้ามาที่ศูนย์เจ็ดห้าและแปดสาม ศูนย์เจ็ดห้า แปดสาม เข้าตัวกลับก็คือออกสามแปดล่างนะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า เจ็ดห้า เจ็ดสาม แปดเจ็ด ศูนย์แปด พี่น้อง อ้าว แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ มีเข้ามีหลุดค่ะ มีถูกมีไม่ถูก งวดนี้เราไม่ถูก งวดหน้าเราก็ต้องถูก ให้กำลังใจตนเองก่อนอื่นนะคะสำหรับคนที่ถูก งวดหน้าก็ถูกอีกแหละอ๋อ โอ้ยบอกเรื่องฟ้าฝนใจใจดำเนาะพี่น้องโอ้ย เป็นสิบเกือบไปครึ่งเดือนนะฝนไม่ตกอากาศร้อนร้อนร้อนจนไหม้เลยแต่กลางคืนหนาวแต่ก็ไม่หนาวมากปีเนี้ย แล้วส่วนมากคนก็จะเกี่ยวแล้วก็เอามาตาก วันนี้มันตกแห้งโพดพี่น้องโอ้ยตกเพราะ ไล่นี่ก็เพราะว่านี่มันตกจนน้ำหง จังไดพี่น้องป้องปายผู้ตากเขาไว้ล้าน ล้านวัดเอ่ย ล้าน บ้านเอ่ยหรือว่าตากข้างถนนเอ่ยสิ มื้อนี้เราไปชุลมุนกันละบัดนี้ <laughs> ชุลมุนวุ่นวายเลยน้ำมันเปียกจนหงเอาแต่ว่า แต่ว่าให้มันแดดร้อนๆวันนี้มันก็โอเคแหละแต่ถ้าวันนี้แดดไม่ร้อนนี่สิ ถ้าวันนี้แดดไม่ร้อนนี่สิข้าวก็ต้องอมน้ำอีก มันมันสิตึงแล้วพี่น้องเขามันสิตึงแล้วมันสิไข่แล้ว มาค่ะทีนี้ปู่เจ๊กผ่านไปมาแม่ย่าเขียวอ่อนค่ะ แม่ย่าเขียวอ่อนนะคะปู่ย่าสอนธรรมค่ะ แม่ย่าเขียวอ่อนให้มาที่เจ็ดสามห้าและห้าแปด เจ็ดสามห้า ห้าแปดนะคะ สองตัวก็จะมีเจ็ดสามเจ็ดห้าสามห้าแปดเจ็ดและสามแปดห้าแปดก็เข้าที่ สามแปดตรงๆค่ะ เข้าที่สามแปดตรงๆนะคะ เข้าสามแปดตรงๆนะคะนี่ก็คือเลขแม่ย่าเขียวอ่อน นะคะปู่ย่าสวนธรรมนะคะ อย่าลืมตามต่อนะคะเลขปู่ย่าสวนธรรมงวดนี้ก็เข้า เข้าอาม่า หนึ่งอาม่าสองปู่เจ๊กสามแม่ย่าเขียวอ่อนสี่แม่ย่าศรีดาจันนะคะ แม่ย่าศรีดาจันให้มาที่เจ็ด แปดสามนะคะ เจ็ดแปดสามศูนย์ห้า สองตัวก็มีเจ็ดแปด เจ็ดสามแปดสาม ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าห้าแปดเข้าที่ตัวกลับนะคะท่านให้มาแปดสามแต่ออกสามแปด เข้าตัวกลับนะคะ อ่ะ เราก็มาตามต่ออีกสำนักนะคะปู่ชัยวานปู่ชัยวานท่านเข้ามาสามงวดติดกันและก็ไม่เข้าอีกเลยนะคะเป็นแปดงวดเก้างวดไม่เข้าท่านคือท่านไม่ให้แล้วทีเนี้ยไม่ให้นานมาก แล้วจู่ๆท่านก็ส่งมางวดวันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งตุลาคมไม่เข้าสิบหกตุลาคมท่านไม่ให้ ท่านมาให้หนึ่งพฤศจิกายนไม่เข้าแล้วก็มาให้สิบหกพฤศจิกายนตรงๆเลยค่ะ หางเดียว สามแปด ล่าง แล้วก็ตัวกันเก้าแปดก็เข้าเข้าที่ตัวท่าน ขีดให้บุกกลมให้ก็คือสามแปดก็เข้าตรงๆค่ะ แล้วก็มารอตามเลขปู่ชายาอีกของงวดประจำวันที่หนึ่ง ที่ถ้าท่านให้มาแล้วสาวดำก็จะรีบดูให้ท่านเลยนะคะ แล้วก็มี ของปู่หลายปู่ที่ท่านส่งมาให้ค่ะ ปู่ อ่า ปู่วัดป่าจอมศรีท่านก็ให้นะคะ แล้วก็ปู่ ปู่ สี่ห้าท่านก็ให้ หลวงพ่อวัดป่าอุดรท่านก็ให้ แต่ท่านให้มาวันหวยจะออกเนาะสาวดำก็ไปร้องเพลง ไปงาน ของนายกอบต สีกวน ลือชานะคะนายกท่าน นายกอบตสีกวน ลือชาท่านสีกวน ท่านสีกวน ลือชา นายกอบตที่ อำเภอ บ้านหนองขาเนาะบ้านหนองขาบ้านก้อนั่นแหละค่ะ ก็เลยไม่ได้ลงให้แต่แต่ว่าก็ไม่มีนะคะไม่มีสามแปดแล้วก็ไม่มีสองหนึ่งหนึ่งสองไม่มีนะคะอ่ะขอทุกท่านโชคดีค่ะตามต่อปู่ย่าสอนธรรมในงวดหน้านะคะโชคดีทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แรงใจเย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านถ้าท่านชอบถ้าท่านไม่ชอบก็มองผ่านนะคะ